มีชื่อกีฬามากมายในภาษาจีนลงท้ายด้วยคำว่าฉิว วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้กันดูครับ ก่อนอื่นเริ่มจากคำว่าฟุตบอล ฟุตบอลก็คือ足球ฟุตบอลเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ต้องใช้เท้าในการเตะ เตะออกเสียงว่าที่ ดังนั้นเตะฟุตบอลต้องพูดว่า踢足球กีฬาชนิดต่างๆ ที่ต้องใช้มือในการเล่นต้องใช้ verb 打มาช่วยครับ เช่น เล่นบาสเกตบอล打篮球วอลเลย์บอล排球เล่นวอลเลย์บอล打排球เทนนิส网球เล่นเทนนิส打网球แบดมินตัน羽毛球เล่นแบดหรือตีแบดคือ打羽毛球
คำว่าปิงปองนะคะ ออกเสียงว่าพิงพังฉิว ตีปิงปองค่ะ ออกเสียงว่าตาพิงพังฉิว เบสบอลค่ะ ก็คือปั้งฉิว เล่นเบสบอลนะคะ ก็คือตาปั้งฉิวค่ะ คำว่าโบลิ่งนะคะ ออกเสียงว่าเป่าหลิงฉิว โยนโบหรือโยนโบลิ่งค่ะ ก็คือตาเป่าหลิงฉิว กอล์ฟค่ะ ออกเสียงว่าเก้าเอ๋อฟูฉิว ตีกอล์ฟหรือว่าเล่นกอล์ฟนะคะ ออกเสียงว่าตาเก้าเอ๋อฟูฉิว และฮอกกี้ค่ะ ออกเสียงว่าปิ้งฉิว เล่นฮอกกี้นะคะ ออกเสียงว่าตาปิ้งฉิว ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ภาษาจีนดีๆ แบบนี้กับหงหล่าซือและหล่าวซือพี่ฮั่น อย่าลืมกดบวกกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ